ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนคลิปนี้ผมพามาดูนะครับทุเรียนพันธุ์อึดพันทนมูซันคิง ปลูกในพื้นที่ที่โหดร้ายนะครับเพื่อนๆ พื้นที่ที่โหดร้ายนี่ก็คือเขตนี้นะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาตำบลดอนใหญ่นะครับอำเภอคงนครราชสีมาบริเวณที่ผมมาทำอ้อยอยู่นะครับเพื่อนๆ บริเวณนี้ถือว่าเป็นบริเวณที่พื้นที่ที่โหดร้ายมากๆนะครับเพราะว่าลักษณะบริเวณนี้ก็จะเป็นดินเกลือนะครับซะเยอะนะครับนะเพื่อนๆนะตามทุ่งนาก็จะเป็น เกลือซะส่วนใหญ่นะครับนะเป็นเกลือแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นดินเป็นดินโคกเป็นดินดีนะครับแต่ก็บริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินกึ่งๆเป็นเกลือนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้ผมมาอยู่ที่นี่ผมเองก็เป็นคนรักทุเรียนนะครับเพื่อนๆก็อยากรู้ว่าทุเรียน ปลูกพื้นที่ที่โหดร้ายนี้ จะอยู่ได้ไหมนะครับเพื่อนๆนี่ปลูกวันปีใหม่นะครับอายุก็ประมาณสามเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆปีนี้ก็ วันนี้ก็วันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็อายุได้ประมาณสักสองเดือนสามเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรนะครับนอกจากขี้ไก่เม็ดคิงโชบุประมาณสักสองกำมือนะครับตรงนี้เป็นต้นคู่นะครับเพื่อนๆนะระบบการให้น้ำก็คือให้ด้วย สายยางนะครับเพราะว่าตรงนี้เองผมก็มาปลูกไว้ที่บ้านลูกพี่นะครับตรงนี้บ้านนายกนะครับนะ เพราะฉะนั้น เราคนรักทุเรียนนะครับไปอยู่ตรงไหนนานๆก็อยากเอาไปลองปลูกดูนะครับเพื่อนๆว่าจะรอดหรือไม่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆใบ ใบแรกที่ปลูกนี่หล่นหมดแล้วนะครับนะเนี่ยนะกำลังจะแตกยอดใหม่นะครับนะครับ กำลังจะปลิยอดใหม่ ถ้าอย่างนี้นี่นะครับต้นนู้นก็พอดูได้นะครับเป็นต้นคู่เราปลูกไว้สองต้นเพื่อจะดูว่าความอึดความทนเนี่ยจะอยู่ขนาดไหนนะครับปัญหาของตรงนี้นะครับเพื่อนๆผมปลูกแล้วผมไม่ได้คุมดินนะ ไม่ได้คุมดินตรงนี้แล้วก็ ไม่ค่อยได้ดูแลนั่นเองนะครับนะก็ขับรถส่งอ้อยบางที สองสาม วันก็ได้มารดน้ำครั้งหนึ่งบางทีก็ สี่ห้าวันเลยมารดน้ำครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะจะก็ดูความทรหดอดทนของเขาด้วยนะครับนะสองต้นต้นละสองร้อยบาทก็สี่ร้อยบาทก็ทดลองดูว่า จะไปได้ไหมนะแต่เขตนี้ดินดีมากนะครับเพื่อนๆนะดินดีมากๆเป็นดินดินข้างล่างเนี่ยโซนที่ไม่มีเกลือนี่จะเป็นดินแดงแดงกรวดเป็นดินแดงแดงกรวดแดงหินแล้วก็เป็นดินที่ดีมากปลูกอ้อยจะงามมากเพราะฉะนั้น เรื่องดินนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับนะแต่ปัญหาคืออยู่ที่บรรยากาศที่ร้อนแรงช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนี่จะร้อนแรงมากๆนะครับนะพายุจะแรงมาก เนี่ยครับผมพยายามที่จะเอาให้รอดก็คือการทำ เอาผ้าเขียวนะครับนะคลุมโดยรอบเลยนะครับนะโดยรอบเพื่อจะป้องกันอารมณ์ให้เขานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะปลูกเอาไว้ใกล้ๆกับต้นมะละกอใกล้ๆกับต้นไม้ทั่วๆไปแต่ผมคิดนะครับเพื่อนๆว่าน่าจะรอดอยู่ครับต้นนี้นะครับนะอย่างนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งคือให้เขารู้จักกับความอดทนความโหดร้ายของอากาศให้เขาปรับตัวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการปรับตัวอยู่ตอนนี้งานส่งอ้อยก็เสร็จแล้วผมก็จะได้เข้ามาดูอย่าง ก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดแล้วครับจากนี้ไปน่าจะรอดครับเนี่ยเพราะว่าแตกยอดมาใหม่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะไม่ได้ฉีดยาอะไรนะครับจริงๆนะเพื่อนๆนะบางทีทุเรียนที่อยู่ในความอากาศที่โหดร้ายเนี่ยถ้าเราจะไปฉีดยาอะไรให้เขามากเนี่ยก็เหมือนฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ทุเรียนเจ็บช้ำนะครับนะเหมือนกับเราฉีดวัคซีนนั่นแหละครับพอเขาไม่สบายอยู่บางครั้งเราไปเอายาโน้นยานี้มาฉีดนึกว่าเป็นนู่นเป็นนี่จริงๆเราไม่ได้เป็นอะไรนะครับนะเกิดจากน้ำอาจจะมีเกลือกร่อยนิดนึงและกับพื้นที่แรงร้อนที่โหดร้ายกับเขานะครับก็จะทำให้ เขานั้นใบไหม้นะครับเพื่อนๆนะการดูแลเอาใจใส่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดไม่เหมือนกับปลูกที่ปากช่องนะครับนะปลูกที่ปากช่องก็ โอกาสเนี่ยคือดินดีอากาศดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่พื้นที่ที่โหดร้ายที่จะปลูกทุเรียนให้รอดจะต้องมีการดูแลเอาใจใส่สร้างสภาวะสิ่งแวดล้อมให้เขาเป็นอย่างดีๆเลยนะครับนะเพื่อนๆนะถ้าดินดีสร้างสภาวะแวดล้อมที่ดีให้เขาเนี่ย ผมว่ารอดทุกพื้นที่นะครับนะการปลูกทุเรียนอย่าไปปลูกในดินเค็มก็แล้วกันนะครับนะตรงนี้ก็อยู่ห่างจากดินเค็มประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับนะลงไปทุ่งนาก็จะเป็นดินเค็มละเพราะฉะนั้นการ ที่จะปลูกทุเรียนให้รอดนะครับเพื่อนๆในในพื้นที่ที่โหดร้ายแล้งร้อนร้อนลมแรงนะครับนะที่ดินจะมีโอกาสมีน้ำกร่อยๆนิดนึงก็จะเกิดการใบไหม้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้เป็นจากโรคอะไรนะครับนะเป็นจากสภาวะอากาศที่เขาจะต้องสู้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมว่าคิดสู้ผมว่าผมว่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะเพื่อนผมคิดว่าเขาสู้ได้นะครับนะไม่ต้นใดต้นหนึ่งต้องรอดนะครับนะแต่จะถึงขั้นได้กินผลหรือไม่เนี่ยไม่แน่ใจเพราะผมก็จะไม่ได้อยู่นะครับนะเพื่อนๆนะก็ปลูกเอาไว้ดูว่าเออเอา จะรอดหรือไม่รอดและลักษณะการที่จะทำทุเรียนที่นี่เนี่ยจะทำอย่างไรถึงจะรอด ก็คือมันต้องสร้างบรรยากาศเพื่อนๆสร้างบรรยากาศปลูกกล้วยให้เต็มพื้นที่ปลูกกล้วยปูพรมให้เต็มพื้นที่เลยแล้วก็เมื่อเมื่อกล้วยโตแล้วเราก็ปลูกทุเรียนเข้าไปในป่ากล้วยเลยนะครับนะเวลาให้น้ำก็ให้ปูพรมทั้งป่ากล้วยทั้งทุเรียนบริเวณนี้กล้วยจะงามมากนะครับในเขตพื้นที่นี้นี่นะครับนะถ้าไม่เป็นเกลือเป็นที่นาโคกนะครับเพื่อนๆถ้าที่นารุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นนากึ่งเกลือนะครับนะกึ่งน้ำกร่อยถ้าเป็นที่โคกอ้อยจะงามมากนะครับเพื่อนๆอ้อยจะงามมากบริเวณโคกก็จะไม่มีเกลือนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างบรรยากาศในพื้นที่ที่ปลูกยากสร้างบรรยากาศให้ได้ดีๆแล้วก็ปลูกทุเรียนพันธุ์อึดๆทนๆแล้วก็ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะได้สูงมากนะครับเพื่อนๆ ก็ขอให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่ที่โหดร้ายนะครับนะแต่ก็อยากปลูกขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ ดูแลเอาใจใส่แล้วก็สร้างบรรยากาศดูแลอย่างใกล้ชิดมีโอกาสนะครับที่จะทำให้เขารอดแล้วก็อาจจะติดผลผลิตให้เราได้ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ